เพื่อผู้พิทักษ์ โครงการที่ช่วยเหลือและสนับสนุนด้านคุณภาพชีวิต และการทำงานของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าทั่วประเทศ ตลอดจนสื่อสารให้ผู้คนได้รับรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของผู้พิทักษ์ป่า ผู้ทำงานด้วยความมุ่งมั่น เสียสละ และเสี่ยงอันตราย เพื่อปกป้องพื้นที่สีเขียวให้กับคนไทยทั้งประเทศ
เราทำงานกัน 24 ชั่วโมง ไม่มีโบนัสสิ้นปี ไม่มี OT สิ้นเดือน คืออยู่กันด้วยใจ มันเป็นงานที่ใช่ เราทำแล้วเรามีความสุข ป่ามันคือที่ทำงานของเรา ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณอย่างน้อยๆ โครงการนี้มันเป็นกำลังใจที่ดีเมื่อมีคนจากข้างนอกมองเห็นว่าเรามีตัวตนเป็นส่วนหนึ่งที่มีหน้าที่ดูแลพื้นที่ป่าโดยตรง
คุณผู้ชมสามารถส่งต่อกำลังใจ และสนับสนุนการทำงานของผู้พิทักษ์ผืนป่าของไทย ผ่านช่องทางต่างๆได้ โดยติดตามรายละเอียดผ่านทาง Facebook เพื่อผู้พิทักษ์